บัณฑิตวิทยาลัยมีใจมุ่งมั่น เราสร้างสรรค์พระไตรปิฎกยกศึกษา
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าการศึกษามหากุศล กองละ สองพันห้าร้อย บาท ทอดณหน่วยวิทยาบริการ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดใหญ่อินทาราม ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ตรงกับวันแรม เจ็ดค่ำ เดือนสอง
มจรนามพ่อนี้
สุขโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้
อยู่แห่งไหนมหาจุฬางามลายน ข้าเลิศล้นดังนามพ่อมจร บัณฑิตวิทยาลัยมีใจมุ่งมั่น เราสร้างสรรค์พระไตรปิฎกยกศึกษา เป็นแนวทางช่วยของสัตว์ด้วยปรัชญา พัฒนาคุณธรรมนำชีวิต วิสัยทัศน์อุดมการณ์สืบสานต่อ สร้างบัณฑิตมจรก่อศักดิ์ศรี พระปิยมหาราชาธิบดี